เกาเหลา อืมเกาเหลาครับมื้อนี้เกาเหลา ยอดมาก น้องบุ๊กบิ๊ก มันก็นี่ไปซื้อครับมื้อนี้ มาเล่นน้ำอยู่บ้าน มีเวียกมื้อนี้เลยมาเล่นน้ำ
เดือนกุมภาพันธ์นะครับผม
อากาศร่มเย็นนะมื้อนี้
ได้ยินข่าวว่าเสียรีบ เสียเล่จะจัดอีกนะครับผมก็ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่น้อง ต้องรอติดตามชมนะครับผม พี่น้อง
ว้า
อืม สดร้อนๆพี่น้องซวงเลย ซวงวางเลยป่ะ
ว้า
สวงว่าเลย อ่า อืม โอ้ย อ่า
ปากทางก๋วยเตี๋ยวร้านนะ
สุดยอดสุดยอดอืม มันกินแซ่บอีหลีตั่วนี่เนาะ
ฮะ
มันกินแซ่บอยู่
เกาเหลาน่ะ
มาเมามันกินก็แซ่บตั่วเนาะ
เว้าเรื่องราวให้ฟังกันนะ เป็นจั่งใด
ฮะ
มีหญิงโกงเงินแท้ติ
ครับผม
<laughs> แจ้งแล้วไปแจ้งความแล้ว
ครับอ้าย ก็แม่หญิงเขาก็เด็กน้อยอยู่ก็ช่างเขาเถาะปล่อยเขาไปซะ
ถูกเขายิงโกงเงินหมื่นเจ็ดครับ <laughs> แม่นแท้บ่ละหมื่นเจ็ดน่ะ
แท้ครับแท้อ้ายแท้
อืม
แท้ครับไม่มีโกหกแท้เลย
ว่านี่คือไปโกงแบบ จั่งใดแบบเขาหลอกคือถือจั่งใดมาจั่งใดแบบ มักกันติ
ก็คือว่าเนาะ ที่แรกเลยแม่นบ่เริ่มต้นเรื่องเลยแม่นบ่
เออ
ที่แรกนั่นก็คือพ้อกันใน TikTok นี่ล่ะ จีบกันไปเว้าเล่นหยอกหัวกันมานี่ล่ะก็ได้คุยกันเขาก็มาขอเงินผมแหน่
เออ เออ
ที่แรกเลยก็เขาน่ะทักมาขอเงินเลยเริ่มแรกเลย
เออ เออ
แม่นขอว่าซื้อเค้กว่าซั้น ที่ผมจำบ่ผิดนะเทื่อแรก ก็ส่งให้ไปเรื่อยเรื่อย บัดนี้ กว่าผมสิรับบ่ได้เลย กว่าผมอยากเป็นเรื่องนี่ก็คือ ก็คือ คือจั่งเขาตั๋วผมล่ะ เขาก็ไปเอานำคนใหม่นั่นแหม
เออ
ครับ
อืม
ครับ ก็เขาไปเอานำคนใหม่ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ผมเลยบ่ยอม
เออ
ครับอ้าย มันก็ประมาณนี้ล่ะ
เออ อืม
ก็บ่แม่นว่าสิยอมคนง่ายปานใดเนาะ คันเฮ็ดแบบนี้กับเราแหม
เออติ
ครับอ้าย
อืม
มันก็ เรื่องคร่าวคร่าวก็สิประมาณนี้ล่ะ ก็บ่แม่นว่าผมอยากได้อิหยังคืนดอก ผม ไปทำบุญดีกว่านั่นนะ ความหมายคืออยากเล่นงานมันนะ คือเฮ็ดกับผมจั่งซี้ ผมบ่มัก
อา
บางทีมันก็เกินไป คือ คันอยากได้เงินก็คือบ่ขอดีดี แล้วคือมาตั๋วอิหยังว่ามีแต่อ้ายรักอ้ายคนเดียวอิหยัง มาเว้าอิหยังแบบนี้
อืม
คันอยากได้เงินก็ขอนำผมดีดีก็ได้ ผมก็บ่ได้ว่าดอกอันนี้ ตั๋วเรานั่นแหมว่ามีแต่เรา ผมก็แฮ่งหลงใหลง่ายเนาะ ผมก็แฮ่งใจอ่อน
อา
เขาก็บ่มีพ่อนำแหมอ้าย
เออ
ครับ ผมก็เลยอยากอันนี้เลี้ยงเขา ดูแลเขา
อืม
ผมก็เลยโตนเขานำล่ะ สงสารเขานำ
อา
เขาก็มาเฮ็ดแบบนี้ ผมก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ อย่างหนึ่งผมก็ปึกอยู่ดอก โง่ ผมบ่ได้ว่าเจ้าของอันนี้ดอก โง่นั่นล่ะ เด็กน้อยตั๋ว
เออ
ครับอ้าย เรื่องมันเป็นจั่งซี้ล่ะเรื่องราว
อืมแล้วเด็กน้อยบ้านใดเนี่ยนี่บ้านบ้านแถวบ้านตัวแถวร้อยเอ็ดบ่
ครับ ธวัชบุรีอ้าย
ธวัชบุรี
ครับผม
อืมธวัชบุรีนี่หมายถึงอำเภอบ่
ครับพี่ อำเภอธวัชบุรี รู้จักฮอดบ้าน
อา
ไปเรือนมันแล้ว
อืม
ถามเบิดแถวนั้นรู้จักผมเบิด
เออ
เสียใจอยู่ดอกเฮ็ดแบบนี้
อืม
ได้เงินก็คือบ่บอกดีดี มาตั๋วกันแบบนี้ ผมก็แฮ่งรักผู้ใดผมก็รักจริงเนาะ ผมบ่ได้รักอีหลิ้นอีหลอเนาะ
อา
มันก็ตั๋วเนียนอุบาทว์ มันก็เว้าเป็นตาหลงใหลอุบาทว์เนาะ
เออ
ผมก็แฮ่งหลงใหลง่ายเนาะเรื่องหมู่นี้ ครับ หลงใหลง่าย มันก็บ่สมควรสิเฮ็ดดอกบางที ก็ฝากบอกเขาแหน่อ้าย ฝากบอกให้ผมแหน่
อืมฝากตักเตือนแหน่เด้อระวังนะครับเล่นออนไลน์ก็ช่าง
นั่น ระวังครับ
ระวังพวกแม่หญิงคือกันครับที่หลอกให้ผู้ชายโอนเงินให้นะครับ ประเภทผมบ่เคยเจอแบบจั่งซี้ดอกแบบว่าเคยเจอแต่แบบขอกันดีดี
ครับ
ก็โอนให้เคยโอนคือกันนะห้าสิบบาท <laughs> แต่ว่าประเภทว่าสิเรื่องหลอกถูกหลอกหลายปานนี้ผมบ่เคยเจอแต่ว่าน้องบุ๊คเขาถูกหลอกไปตั้งหมื่นเจ็ด <laughs> ว่าตั้งใจว่าสิเอาของผู้สาวเจ้าของแม่นบ่
บ่บ่ คือผมบ่ได้ตั้งใจเอาเป็นผู้สาวดอก มันมาตั๋วผมหั้นนะ ผมก็มีใจให้หั้นนะ
เออ
ผมบ่ได้คิดว่าสิเอามาเป็นอิหยังทั้งสิ้นนั้น ก็คือคุยกันเนี่ยโดนเติบอยู่เดะอ้าย
อืม เออๆ
ครับ ก็ประมาณนี้ล่ะ ผมบ่ได้ว่าสิเอามามาเลยเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ดอก
อืม
ครับ ผมก็สิพิจารณาต่อไปนี้ผมก็สิบ่เฮ็ดแบบนี้อีกดอก
อา
มันเสียหายเจ้าของหั้นนะ มัน มันก็บ่ได้อิหยังดอกเงินน่ะมันของนอกกายมันหาใหม่ได้อยู่ แต่ว่าความรู้สึกเราที่มีความรักให้เขาไปหั้นนะ ความรักที่เขา เรามีให้เขาไปหั้นแหมอ้าย มัน ก็คือว่าหั้นล่ะเนาะ คนมันรู้จักพอเนาะ
อืม
บ่ อันนี้บ่ได้หมายถึงไผเด้อครับ ก็เขาก็บ่ได้หมายถึง บ่ได้ว่าไผเด้อครับ มันก็กะหรี่หั้นนะอ้าย เว้าง่ายง่ายซะไปเนาะ
เออเออ
บ่ได้ว่าให้ผู้ใดเด้อครับ อันนี้ผมเว้าในโทรศัพท์ผมเด้อ บ่ได้หมายถึงผู้ใด ก็จักพอแหน่ครับ อย่าเฮ็ดจั่งซี้เถาะ เนาะ
ครับ
อย่าเฮ็ดเถาะแบบนี้ ปรับปรุงตัวเด้อ อย่าเฮ็ดแบบนี้ คันไปถูกผู้อื่นเขาอาจสิบ่ยอมก็ได้เดะ
แม่นอยู่อืม
เขาบ่ยอมเดะไปถูกผู้อื่นนี่ ถูกผมซื่อซื่อเดะนี่ ถูกผมซื่อซื่อ
ประเภทเล่นแอปหาคู่คือกันแอปหาคู่ในอินเทอร์เน็ตก็ไปโหลดมาก็ไปโดนมาหลายอยู่เดะแต่ว่าคนอื่นโดนถูกแม่ยิงหลอกให้โอนเงินให้ครับพวกแอปหาคู่อิหยังอะที่ไปโหลดเอาในแอป Play Store นี่ก็ระมัดระวังครับผมเคยได้ยินข่าวมาอยู่จั่งซี้ก็อันตรายคือกันเดะอ้ายเคยได้ยินข่าวอืมอันตรายอันตรายซุมนี้อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อถือแม่ยิงเพราะว่าเรานี่เคยแต่ไปในลักษณะที่ว่าจั่งใดรู้ว่าแบบขอขอกันดีดีล่ะ
ครับผม
คนเป็น เอฟ ซี ล่ะแบบขอสี่สิบห้าสิบบาทคือกันอ้ายโอนให้
อืม
แต่ก็บ่แพง
ครับ
โอนให้แต่ว่าเราแบบอาศัยว่าช่วยเหลือเขาอะทำบุญให้เขาซื่อให้โตนเขานะเราก็แล้วแต่เขาสิมักเราบ่มักเรา
ครับผมบ่ได้ผมบ่ได้ซีเรียสดอกเรื่องนี้
แล้วแต่เขาสิมัก
แล้วแต่มันสิมักบ่มักผมบ่สน
อา
แต่ว่าความรู้สึกที่เรามีให้เขาไปนี่มันเสียเปล่าแหม
อืม
มันจักสิว่าจั่งใดเนาะ มันก็
แม่น
เสียใจอยู่
เออ
เสียใจหม้องนี้ล่ะ
อา
บ่รักก็คือบ่บอกแต่ทีแรกว่านี่ สิมาบอกหยังว่ามีแต่เจ้าผู้เดียว คุยนำเจ้าผู้เดียว
อา
สิมีผู้ใดคิดไปเองว่าซั้นว่าผมคิดไปเอง โอ๊ย บ่แม่นแหล้วครับ บัดแม่นอีหลี ผมคิดไปเองอะแม่นความจริงอีหลี
อา
ว่าแต่ผมคิดไปเองบัดมันแม่นความจริงอีหลี
อืม
ว่าแต่ผมคิดไปเอง คิดไปเอง
เออ
แม่นอีหลีบาดนี้
อืม
มันพั้นแม่นความจริง มันก็ขึ้นซะมื้อนั้น
อืม
ตามเลยแหล้ว
ตามไปฮอดฮอดบ้านก็สรุปแล้วฮอดโรงเรียน
ฮอดโรงเรียนฮอดโรงเทคนิคอิหยังไปเบิด
บัดทีนี้สรุปแล้วว่าน้องบุ๊คเขาก็ไปแจ้งความแล้วแล้วก็มีใบแจ้งความอย่างดี
ครับ
ครับเอ่อผมก็เห็นอยู่อีกอย่างหนึ่งก็เลยมาเว้าสู่ให้คนฟังให้เป็นให้เป็นคติเตือนใจ
ครับช่วยผมแหน่เด้อ ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังว่าแบบก็เป็นที่ว่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์สอนใจหนึ่งแบบ
อุทาหรณ์สอนใจอย่า
แต่ผมก็สิเป็นเป็นการอุทาหรณ์อั่นสอนใจทางผมนำมาหลังหนึ่งผมก็ <laughs> ย้านคือกัน <laughs> แต่ว่าเห็นอั่นน้องบุ๊กบิ๊กมาเล่นนำมื้อนี้มาเว้าเรื่องราวให้ฟังนั่นล่ะครับ
อย่าไปหาเชื่อคนง่ายพี่น้อง
อ่า เออเออก็เลยมาออกช่องให้เบิ่ง
ครับ
ก็เลยมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังนี่ล่ะแม่ยิงเป็นจั่งซี้ล่ะครับหลอกใช้เงินอันนี้เพิ่งแบบแบบว่าแต่คบกันมานี่ก็บ่เคยชวนไปเล่นเรือนนำเที่ยเดะครับหมอว่าแม่นบ่
ครับ บ่ มัน มันชวนผมไปเที่ยหนึ่งอยู่ ผมบ่ไป
เออ อา
มันชวนผมไปไสล่ะ ไปเที่ยวไสล่ะ ห้วยพุงหรืออิหยังนี่ล่ะ
เออ
ผมบ่ไป
เออๆ
แม่น
อือฮึอืม
ครับ ก็ประมาณนี้ล่ะ
อือฮึ
ผมบ่อยากไป
เอออืม
ครับ
มันเป็นประมาณว่าประมาณว่าแม่หญิงผู้นี้นี่ก็สิเป็นค่อนข้างค่อนข้างอายุจักปีวะ
บ่หลายเดะอ้าย ม. ปวช. หนึ่ง
มสี่
ปวช. หนึ่ง
ปวชหนึ่ง
ครับ
แสดงว่าเรียนอยู่อั่นสถาบันอาชีวะเลย
เทคนิค เทคนิค
เทคนิค
ร้อยเอ็ด
เทคนิคร้อยเอ็ดอืม
ครับ ฝากนำเด้อครับ คันผู้ใดอยู่เทคนิคก็ดาย ฝากบอกเขาแหน่ เห็นเพิ่นก็ดาย
อืม
อย่าเฮ็ดจั่งซี้เถาะเนาะ จั่งใดก็ดาย
อาอืม
คุยกันดีดีนี่ล่ะ คันนี้ก็ขอดีดีนี่ก็ให้อยู่
อา
อย่าไปเฮ็ดแบบนี้เถาะ อย่าตั๋วนั่นนะ เว้าง่ายง่ายผมบ่มักคนขี้ตั๋วเดะ ผมเว้าซื่อซื่อซะ
อา
นี่ล่ะคันขี้ตั๋วผมสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ผมสินำจั่งซี้ล่ะ
อืม
จักสิว่าจั่งใดเนาะอ้าย อือ
อืม
เศร้าใจ
โอ้ยคิดไปคิดมาแล้วก็อ้ายก็เคยเจอแบบว่าประเภทคือกันล่ะขอกันแต่มันก็ขอแต่มันบ่ได้หลอก
ครับ
เราก็ให้มันเทื่อละห้าสิบบาทซื่อซื่อแต่ว่าที่จริงอ่าก็มีแต่ เอฟ ซี แหล้วเขาขออ้ายก็เดะรู้จักกันนี่
ครับผม
ไปพ้อกันหม้องนั้นหม้องนี้ว่าสิมักเราเขาก็เว้าตั๋วดอกหวาเขาบ่มักเราอีหลีดอก
เซาเซาเซา
มีแต่ขอแต่เงินซื่อซื่อ
เซาเซาเซาความรักแบบนี้
แต่ แต่แค่ว่าแต่ว่าพวกประเภทซื้อของออนไลน์อ้ายก็เคยเจอคือกันนะมิจฉาชีพหลอกเงิน
เซา ครับ
โอนเงินก่อนบ่ได้เก็บเงินปลายทางนี่อ้ายก็เจอ
ผมบ่ ครับ
อืม
ผมบ่ได้งึดดอกซุมจั่งซี้ ผมบ่ได้งึดดอก หาใหม่ไสก็ได้บ่อึด เว้าซื่อซื่อซะ
แม่น
มันบ่ได้มีคนเดียวดอกแบบนี้ บ่ได้งึดพร้อมซุมกะลีกะลีนี่เซาเถาะ เซาเซา
อา
ซุมหีเขี้ยวนี่บ่ได้ว่าให้ผู้ใดเด้อครับ
อือ
ผมบ่ได้ว่าเจ้าของหล่ออิหยังดอก แต่ว่าก็
เออ
บ่เซาเซานะ
เออ
เซาเฮ็ดนำแล้วซุมจั่งซี้
เอออืม
ผมเสียหลักเทื่อที่สองแล้วนะอ้าย เทื่อนี้เทื่อที่สอง
อืม
เทื่อแรกนั่นผมเรียนอยู่เดะ ผมอกหักผมก็เลยออกมา
ติ
แม่นผมไปเรียนแล้วผมเสียหลัก คิดหยังบ่ออกเลย คือชีวิตจบแล้วบ่อยากเฮ็ดหยังแล้ว ผมก็เลยช่างแม่งออกเลย
คำว่าเสียหลักนี่หมายถึงว่าเล่นสาวบ่มีคนมักว่าติ
บ่แม่นคุยกันมาแล้วเขาก็ไปมีคนใหม่จั่งซี้ล่ะ
โอ้ติ
แม่น มีจั่งซี้ล่ะ ผมก็บ่อยากเฮ็ดหยังผมก็มาเฮ็ดโซเชียลนี่ล่ะ
เออ
บัดนี้ก็มาอยู่นำอ้าย
อืม
เล่นซุมื้อก็หาเฮ็ดงานแหน่จั่งซั้นจั่งซี้
เออ
ครับ ก็เลยมีซุมื้อนี้ล่ะ
เออ
ก็เลยเป็นผมซุมื้อนี้ล่ะ
เออ
บัดนี้ก็มาถูกอีก รอบที่สองนี่หนัก รอบที่สอง อกหักเทื่อที่สองนี่ล่ะ